สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp มือ 2 นะครับ เป็น Eurotech นะครับ รุ่น XTU 1500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะไส้ในแน่น ๆ เลยนะครับผมไส้ในแน่น ๆ นะครับสำหรับตัว Eurotech นะครับ XTU 1500 นะครับผมราคานะครับมือ 2 ก็จะอยู่ที่ 7,500 บาท นะครับรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 7,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ แท่นนี้ก็เรียบหรูนะครับ ดูสวยๆนะครับ ผมมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ volume นะครับ Channel A Channel B นะครับ ตัวเครื่องนะครับไม่ใช่ 2U นะครับ ตัวเครื่องสูง 4 นิ้วนะครับ ตัวเครื่องไม่ใช่ 2U สูง 4 นิ้วนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมนะนะครับ Eurotech นะครับผมนี่นะครับผมนะยี่ห้อฮิตนะครับ ก็เป็น Power Amp ที่ทำออกมานานแล้วนะครับสำหรับ Eurotech ก็ทำ MOSFET ด้วยนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นเอาโปรนำหน้านะครับผมนะครับ สภาพเครื่องนะครับ มีสนิมนะครับมีรอยถลอกตามสภาพมือสองก็คือตัว body เครื่องเนี่ยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ แต่มันจะมีตัวฝาปิดด้านข้าง ก็คือฝาปิดด้านข้างเนี่ยมันจะถอดออกได้นะครับนะมันจะขันน็อตออกแล้วก็สามารถเอาไปทำสีได้ครับ คือถอดออกได้นะครับ ส่วนตัว body นะครับ ตัว body ทั้งหมดเลยมันไม่มีสนิมนะครับ ก็จะมีแค่ด้านข้างแค่นั้นแหละนะครับ ผมนะที่เป็นสนิมนิดหน่อยมีรอยถลอกนะครับ ผมนะหน้าสวยนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่ครับหม้อแปลงนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ผมหม้อแปลงลูกนี้ก็ใหญ่นะครับนะเพราะว่ากล่องมันสูง 4 นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยงไฟหม้อแปลงก็ไฟหลักก็ 65 0 65 นะครับผมนะ TR ข้างละนะครับ7คู่นะ TR ข้างละ 7 คู่อยู่ด้านล่างนะครับ TR สวยๆนะครับรับประกันว่าสวยๆนะครับ ก็มันลักษณะแอมการวางเครื่องก็จะเหมือนคล้ายๆ S1200 ใช่ไหมครับ ก็เหมือน S1200 เลยนะครับผมนะ capa 4ลูกนะ capa 4ลูกนี่คือ capa ลูกใหญ่นะครับ มันจะไม่เล็กเหมือนเพิร์ S1200 นะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นกล่อง 4 นิ้วสูง 4 นิ้วอย่างที่ผมเรียนนะครับ capa คือจะลูกใหญ่มากนะ นี่นะครับดูนะครับความสูงนะฮะมันจะสูงนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับนะครับ ผมพัดลมมีด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับนะด้านหน้าด้านหลัง ก็สามารถนำไปขับเบสได้นะครับ ข้างละ2สบายเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับแรงๆนะ ข้างหลังก็สวยงามนะครับ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดก็สวยงามเลย ตัวสกรีนตัวอักษรก็ชัดเจนนะครับ ผมนะตัวอักษรตัวสกรีนก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเสียบแบบ XLR ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบแบบ jack phone ได้ด้วยนี่นะครับนะแล้วก็จะมีนะครับ multi switch เลือกนะครับ ระหว่าง parallel นะครับ หรือจะใช้ปิดเปิดนะครับ parallel หรือเปล่านะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ multi switch จะมีข้างละ1ตัวที่จะให้นะครับท่าน ถ้าท่านจะขับเบสท่านก็เอามา on นะครับ เลื่อนมา on นะ มันจะเป็น เบสก็จะหนักแน่นขึ้นนะครับ ถ้าท่านขับกลางท่านก็ off ไว้นะครับ ปิดไว้นั่นเองนะครับผมนะมีทั้งสองข้างนะครับ มีขั้วดำแดงนะครับ มี speakon เสียบ speakon ได้ด้วย มันจะมืดหน่อยๆนะครับ เสียบ speakon ได้นะครับ สายไฟก็เป็นสายเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับสายเดิมจากโรงงานนะครับ capa ลูกใหญ่ๆหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ 7,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ 7,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับผมนะครับ น้ำหนักเครื่องก็เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ ผมนะครับ 18 ข้างละ 2 ได้สบายนะครับ ผมนะมาฟังน้ำเสียงกัน test ให้ฟังเบาๆนะครับ ใครสนใจก็ 7,500 บาทก็โทรเข้ามาได้ที่ 080 นะครับ 009 1699 นะครับ หรือจะ add นะครับไลน์มาทางนะครับเบอร์โทรนะครับ หรือ add จาก ID ก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยสอบถามได้เลยนะครับผม Channel A ครับ ให้ฟังเบาๆนะมันดึก เร่งติดมือดีนะครับโทนเสียงกลางหนานะครับแหลมใสนะครับ Channel B ครับผม แรงนะฮะตัวนี้แรงรับประกันว่าแรงแล้วก็เสียงดีแน่นอน เพราะว่านะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับถ้าเทียบกับ S1200 ล่ะช่าง X S1200 นะครับตัวนี้ก็จะกำลังวัตต์สูงกว่า อันเนื่องมาจากหม้อแปลงลูกใหญ่กว่านะครับผมนะหม้อแปลงลูกใหญ่กว่า heat sink นะครับระบายความร้อนก็ใหญ่กว่า capa ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันสูงนะกล่องสูง 4 นิ้วนั่นเองมันไม่ใช่ 2U นะไม่ใช่ 2U คือสูง 4 นิ้วเลยนะครับผมนะ capa ลูกใหญ่ลูกโตเสียงดีนะ ไฟก็ติดปกตินะครับ แต่ผมไม่ได้เร่งแรงนะ มันก็เลยไม่ขึ้นนะ มันต้องแรงจริงๆนะครับ ไฟถึงจะขึ้นนะครับ ผมนะ ไฟตัวนี้นะครับ ผมนะ นะครับผม เสียงดีครับผมสำหรับใครที่งบน้อยอยากได้ไปขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ตัวนี้นะครับ ไว้วางใจได้เลย มันมีพัดลมด้านหน้ามีพัดลมด้านหลังนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับผมนะมีพัดลมด้านหน้าด้านหลังระบายความร้อนได้ดีหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนะก็สามารถนำไปขับได้ท่านไหนที่งบน้อยนะครับอยากได้power amp ไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นะครับยี่ห้อ Eurotech นะครับหรือโปรนั่นแหละนะครับผมนะเพราะรุ่น Eurotech มันจะเป็นรุ่นเก่ากว่าที่จะมาก่อนที่จะมาเป็นโปรนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่า Eurotech นี่ก็ทำมาตั้งแต่ MOSFET เลยทีเดียวนะครับผมนะ XTU 1500เป็นรุ่นนี้คือหายากมากนะครับผมโอเค สวัสดีครับ